สายตาของพี่บอยคือยังมองน้องติดภาพจำยังเป็นเด็กอยู่ตลอด เพราะเมื่อไม่นานมานี้บอย ปกรณ์ได้โพสต์ภาพความน่ารักสดใสของน้องสาวที่กำลังแต่งหน้าบนรถเพื่อพาน้องวันใหม่ไปดูพี่ๆวงบัสนอกจากน้องสาวแต่งหน้ายังไม่พอแต่ยังเอาชุดมาเปลี่ยนด้วยทำเอาบอย ปกรณ์ถึงกับบอกว่าจะเป็นลมและชุดนี้คุณแม่ก็เป็นคนซื้อให้น้องวันใหม่ด้วยรับชมคลิป เรียกได้ว่าโตเป็นสาวสะพรั่งวัย สิบสาม โตไวจนเฮียบ้านฉัตรบริรักษ์พี่ชายทั้งสามตั้งตัวแทบไม่ทันเคยเห็นตั้งแต่เล็กๆมาตอนนี้กลายเป็นสาววัยรุ่นชนิดที่ว่าสายตาของพี่ๆยังติดภาพจำน้องเป็นเด็กอยู่เลย แถมล่าสุดบอยก็ได้ออกมาเม้ามอยถึงน้องสาวไม่ใช่ว่ารับไม่ได้ที่น้องสาวกลายเป็นสาวแล้ว แต่แค่ไม่คุ้นตาเพราะภาพจำตนคือน้องยังเด็กอยู่ตลอดที่อึ้งคือปกติน้องจะไม่แต่งหน้าให้เห็น แต่มาวันนี้กลับมาปรากฏเมคอัพต่อหน้าพี่ๆถ้าให้พูดถึงการเติบโตของน้องวันใหม่แม้จะห่วงตามวัยแต่พี่ๆก็ไม่เคยห้ามท่ามกลางความอบอุ่นคงไม่ห้ามเรื่องการแต่งตัวหรือการมีแฟนเพียงแต่จะบอกให้น้องสาวอยู่ในความเหมาะสมกาลเทศะมากกว่าเพราะเข้าใจได้ว่าวันหนึ่งน้องก็ต้องมีชีวิตของตัวเอง